นิทานเรื่องสวนดอกไม้ไปฟังกันเลยค่ะ ในสวนมีดอกไม้ ดอกบัวบูชาพระ พุทธรักษาใช้กราบพ่อ มะลิใช้กราบแม่ จำปีมีสีขาว จำปามีสีเหลือง กุหลาบมีหลายสี ดอกเข็มมีน้ำหวาน ดอกพุดร้อยมาลัย เฟื่องฟ้ามีสีสดใส อัญชันใช้ทำขนม ดอกรักมีสองสี บานไม่รู้โรยใช้จัดพาน ดอกไม้บางชนิดมีสีสวย ดอกไม้บางชนิดมีกลิ่นหอม ดอกไม้ทำให้โลกสวยงาม